หลักการทำงานก็คือจากน้ำดิบนะครับ น้ำบาดาลนะครับ ผ่านกระบวนการเคมีนะครับ คลอรีนนะครับ โซดาแอชนะครับ แล้วก็แพ็กนะครับ เพื่อทำปฏิกิริยาให้ตกตะกอนนะครับ กำจัดกลิ่นในน้ำบาดาลนะครับ หลังจากนั้นน้ำจะขึ้นสู่ระบบ กรองด้านบนนะครับ น้ำที่ผ่านกระบวนการเคมีแล้วนะครับ จะไหลมาสู่ห้อง น้ำขุ่นนะครับ ห้องชั้นกรองนะครับ ห้องชั้นกรองทรายครับ หลังจากกรองสะอาดแล้วก็จะมาห้องน้ำใสนะครับ แล้วก็ลงถังใต้ดินต่อไปนะครับ เพื่อเก็บน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็มีปั๊มสูบขึ้นนะครับ ขึ้นถังสูงนะครับ พร้อมจ่ายนะครับ หรือจะกรองอีกขั้นหนึ่งนะครับ กรองตะกอนละเอียดนะครับ ก่อนเข้าท่อเมนอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูระบบ การล้างนะครับ การล้างจะมี3วิธีนะครับ อันนี้เป็นท่อน้ำกรองครับ แล้วก็ลงถังเก็บพักน้ำใสใต้ดินนะครับ วิธีที่1คือปิดวาล์วนะครับ ปิดวาล์วลงถังน้ำใสใต้ดินนะครับ น้ำจะไปไหนไม่ได้นะครับ น้ำก็จะขึ้น เรื่อยๆนะครับ ในห้องน้ำขุ่นนะครับ แล้วก็จะมีน้ำดันออกท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อนี้นะครับ แล้วก็จะมีโฟร์สวิตช์เตะลมนะครับ ปล่อยลมนะครับ เพื่อให้ตะกอนหน้าทรายขยับนะครับ อันนี้วิธีที่1นะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับ จะใช้ timer นะครับ ในตู้ control นะครับ เป็นตัวสั่งการให้ล้างนะครับ เช่น ทุกๆน้ำเต็มถังใต้ดินนะครับ ทุก4ชั่วโมงให้มันล้างเองนะครับ กระบวนการล้างแต่ละครั้งจะมีปั๊มลมนะครับ ปล่อยลม ขยับหน้าทรายนะครับ มี solenoid valve ปล่อยลมเป็นจังหวะนะครับ เพื่อช่วยให้การล้างมีประสิทธิภาพครับ อันนี้ชุดจ่ายเคมีนะครับ ส่วนขั้นตอนที่3นะครับ ถ้าถังกรองตันนะครับ ไม่มีการล้างด้วยคนหรือตู้ควบคุมนะครับ ระบบมันจะทำการล้างเองครับ อัตโนมัติครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องการล้างเลยครับ น้ำขุ่นนะครับ จะถูกผลักดูดออกไปท่อน้ำทิ้งนะครับ ห้องน้ำขุ่นซึ่งมีตะกอนสนิมเหล็กนะครับแมงกานีสนะครับความขุ่นต่างๆนะครับ ก็จะถูกดูดออกไปทิ้งนะครับ น้ำใสอีกห้องหนึ่งก็จะผลักน้ำขุ่นออกนะครับ เพื่อให้ชั้นทรายสะอาดขึ้นนะครับ การล้างจะมีอยู่ประมาณ2ช่วงต่อวันนะครับ ช่วงน้ำเต็มครับ เราไม่ได้อาศัยน้ำจากภายนอกล้างนะครับ เราอาศัยน้ำจากตัวมันเองล้างครับ นวัตกรรมใหม่นะครับ สะดวกง่ายประหยัดนะครับ อายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า10ปีครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสารกรองทรายกรองนะครับ ถังกรองขั้นต้นครับ ตะกอนจะถูกดูดออกนะครับ จนถึงระดับ น้ำเหนือหน้าทรายนะครับมันจะเบรกอัตโนมัติครับ เพราะฉะนั้นถังกรองใบนี้จะสะอาดทุกวันนะครับ ไม่มีการตันนะครับ ไม่มีการจับตะกอนที่ชั้นทรายนะครับ ทำให้5ปีที่แล้ว หรือ10ปีนะครับก็จะเหมือน วันที่เราติดตั้งวันแรกครับ อันนี้เป็นของเดิมนะครับซึ่งมีปัญหาเยอะนะครับ เรื่องการล้างเรื่องการใช้คนนะครับ ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนกรวดทรายบ่อยๆนะครับ ถังรุ่นใหม่ไม่ต้องนะครับ เราออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่ายประหยัดนะครับคุ้มค่ากับ เจ้าของงานนะครับที่จะลงทุนนะครับติดตั้งทีเดียวคุ้มเลยครับ สักพักมันจะหยุดอัตโนมัตินะครับ เบรกอัตโนมัติแล้วครับ ก็จะเข้าสู่โหมดการกรองปกติต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพน้ำนะครับ ที่ออกจากถังกรองขั้นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพน้ำนะครับ นี่นะครับ น้ำใสสะอาดนะครับ ขอบคุณครับ